<laughs> กุหลาบขาวเร็วหน่อย
กุหลาบแดงไม่ต้องวิ่งเร็วขนาดนั้นหรอก
<laughs> แม่คะพวกเราจะไปกันแล้วนะคะ
จ้าระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
พวกเราจะไปเก็บสตรอเบอรี่ให้มากๆแต่ทุกครั้งกุหลาบแดงก็มัวแต่เล่นกับสัตว์ในป่าค่ะแต่หวังว่าเธอคงจะไม่ลืมเก็บสตรอเบอรี่ก็แล้วกันนะ
น่ารำคาญกุหลาบขาวพูดมากเกินไปแล้ว
<laughs> พวกเราไปกันเถอะ
<laughs> ค่ะ
ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ลูกสองคนนี้เป็นเด็กน่ารักและมีจิตใจดี ก็เหมือนกับกุหลาบสองต้นนี้ แล้วหวังว่าพวกเธอคงจะได้รับความรักจากสวรรค์
<laughs>
หนุ่มคนนั้นดึงมีดออกมาจากเอวแล้วตะโกนเสียงดังกับท้องฟ้า พระเจ้าถ้าท่านสามารถช่วยสองคนนี้ให้รอดพ้นจากความทุกข์ทรมานข้าจะยอมมอบชีวิตของข้าแทน โอ้ข้างนอกเหมือนมีพายุหิมะนะเอาละวันนี้อ่านเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน
เฮ้ยน่าเสียดายจังเลยเราอยากฟังนิทานต่อนี่คะนะ
ก็จริงอะนะ แต่คืนนี้ดึกแล้วพรุ่งนี้เขามาฟังใหม่เถอะนะ
เฮ้ย
พวกเจ้าช่วยกันปิดหน้าต่างด้วยนะ
ค่ะแม่
ฮะอืม
เออ
อ๋อ
ดึกป่านนี้แล้วใครคะ
ไม่แน่อาจจะมีคนหลงทางเพราะพายุหิมะแล้วกำลังหาโรงแรมอยู่ เปิดประตูเถอะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
มาหนูเปิดเอง
เออเออ
มาแล้วค่ะใครคะ เออเออ อ๋อ
สวัสดี
อ๋อ
เออเออเออ
เออเออเออคือขอโทษนะ อย่ากลัวไปเลย ข้าแค่คิดจะขออาศัยไฟให้อบอุ่นร่างกายเท่านั้น ตัวข้าแต่แข็งตายอยู่แล้วล่ะ
เออเออเป็นเรื่องที่แย่มากเลยมาเชิญเข้ามาข้างในบ้านก่อน เชิญจ้ะ
ขอบคุณมากนะ เออ บ้านท่านอบอุ่นมากเลย
อ๋อ
กุหลาบขาวกุหลาบแดงหมีตัวนี้จิตใจดีไม่น่ากลัวสักนิดพวกเจ้าออกมาเถอะจ้า
ฮะ
ฮะ ฮะ ฮะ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 ชิว
เอ๊ะ
<laughs>
อืม
เอาละเอาละมาช่วยกันเอาหิมะออกจากหลังเจ้าหมีกันเถอะจ้ะ
ค่ะ
อ๋อกลายเป็นก้อนน้ำแข็งไปแล้วอะ
จริงด้วยสิ
โอ้โอ้ เอาคันจังเลย
ถ้าเจ้าหมีอดทนหน่อยนะถ้าไม่รีบอะเจ้าจะเป็นหวัดนะ
ขุดแบบนี้หิมะไม่ออกหรอก อืม อ่ะนี่
อ๋ออ๋อเจ็บจังเลยโอ้
อ้าวรอเดี๋ยวสิ
อย่าทำอย่างนี้สิกุหลาบแดง นี่จะใช้แรงอย่างนี้เจ้าหมีมันน่าสงสารออกนะ
อ๋อ
แต่ว่าใช้วิธีนะหิมะจะหลุดออกเร็วนะ
ใช่ขอบคุณในความหวังดีนะกุหลาบแดง อ่าข้ารอดแล้ว ขอบคุณที่ช่วยข้านะกุหลาบขาว
เออเจ้าสองคนนี่
อืม กุหลาบขาว
มื้อเย็นเนี่ยเจ้าต้องกินไม่อิ่มแน่เลยข้าเอาส่วนของข้าที่เหลือให้เจ้ากินนิดหน่อย
อ๋อ ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรล่ะน้ำแกงยังอุ่นรีบลุกมากินสิ ขนของเจ้าทำไมมันอ่อนนุ่มอย่างเงี้ย แล้วก็มีกลิ่นหอมอีกด้วยนะ
อืม
เออสู้เขาสู้เขา
อืม
เออ
เออขอโทษจริงๆนะ
เพราะอะไรอ่ะเจ้าจะอยู่ที่นี่นานๆก็ได้นะ
ขอบใจเจ้ามากจริงๆนะครอบครัวของเจ้าดีกับข้าเหลือเกินข้าไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี โดยเฉพาะเจ้ากุหลาบขาวข้าจะไม่มีวันลืมบุญคุณเจ้าเด็ดขาด
เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกนะข้าแค่หวังให้เจ้าอยู่ที่นี่ไปนานๆน่ะจริงๆนะ
ที่จริงข้าก็อยากอยู่ที่นี่นะแต่ว่าฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้วข้ามีเรื่องสำคัญมากต้องทำดังนั้นจำเป็นต้องกลับไปในป่านั่น
งั้นก็ให้ข้าช่วยเจ้าเถอะนะข้ากับกุหลาบแดงจะช่วยเจ้านะ
ไม่เรื่องนี้ซับซ้อนเกินไปนะ จำเป็นต้องอาศัยกำลังของข้าคนเดียวเท่านั้นถึงจะแก้ไขได้หิมะในป่าเริ่มละลายแล้วข้าต้องรีบกลับไปในป่าเพื่อขัดขวางปีศาจไม่ให้ทำสิ่งชั่วร้ายป้องกันมันขโมยของล้ำค่าของข้าไป
ของล้ำค่าของเจ้า
ขอโทษนะกุหลาบขาวตอนนี้ข้ายังพูดกับเจ้ามากไปกว่านี้ไม่ได้หรอกช่วยบอกลาแม่ตัวแทนข้าด้วยนะ
ฮะรอเดี๋ยวสิ
กุหลาบขาวข้าต้องกลับมาหาเจ้าอีกแน่ๆ
เออ
ขอร้องล่ะช่วยสดชื่นหน่อยสิ อีกไม่นานพวกเจ้าก็ต้องได้เจอกันอีกแน่
อ๋อ จริงสินะ
ๆเออแปลกจังเลย
เหมือนมีเสียงคนน่ะ
เออ
ฮะ
ฮะ
เป็นสิ่งของอะไรอ่ะ
เฮ้ย น่าโมโหนักเฮ้ย
ฮะ ทำให้ข้าตกใจนึกว่าเป็นจิ้งจอกซะอีกนะเนี่ย
ผู้เฒ่าจะเป็นอะไรอ่ะ
เจ้าพูดอะไรพวกเจ้าอย่าทำไก่นะเวลาคนอื่นลำบากพวกเจ้าทำได้แค่ยืนดูอยู่เฉยๆดูก็รู้กิ่งไม้น่ารำคาญของต้นไม้ประหลาดทับคราวอันมีค่าของข้าเจ้าเห็นหรือไม่ว่ามันถูกทับอยู่ใต้ต้นไม้อันนี้ฮะ
ฮะจริงด้วย
ผู้เฒ่าเคราของท่านยาวมากเลยนะ
ตอนนี้ไม่ใช่เวลามานับถือข้านะที่จริงพวกเจ้าคิดจะช่วยข้าหรือไม่ช่วยข้า
อ๋อขอโทษนะคะพวกเราจะช่วยท่านแน่นอนกุหลาบแดง
เออ
เฮ้ย
เออ เออ
เออเออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะพวกเจ้าทำอะไรกันน่ะต้นไม้นี่ไม่ขยับเลยพวกเจ้าคิดหลอกคนแก่หรือไง
เออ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 
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพวกเราออกแรงแล้วแต่ว่ามันหนักจริงๆนะคะ
เออเออ ฉันไปเรียกคนมาช่วยดีกว่านะ
ยังโง่ไปหน่อยเลยนะพี่พวกเจ้าสองคนก็พอแล้วถ้าไปเรียกคนอื่นมาอีกแล้วก็ใช้สมองสักหน่อยจะดีกว่าไหมอะสมองอะ
จริงๆเลยพูดจาเกินไปแล้วนะ
เฮ้ย น่าโมโหนะ
ใช่แล้ว
เฮ้ย อ่ะ
ฮะ
เอ้ย
<laughs> ทำดีมากเลยกุหลาบขาว
เอาเราตอนนี้ไม่เป็นไรละ
เอ้ยพวกเจ้าตัดเคราที่ข้ารักที่สุดขาดเลยหรือเนี่ยพวกมักง่ายไม่มีสมองเลยโถ่
อะไรกันน่ะพวกเราช่วยท่านนะพูดแบบนี้เกินไปแล้วล่ะ
โง่ทำอะไรชักช้าไม่ได้เรื่องพวกเจ้าสองคนได้ไปพ้นหน้าข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ
ทำไมเป็นแบบนี้
เราไปกันเถอะคนแก่ไม่รู้จักบุญคุณแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจหรอก ยี่
เออ
เฮ้ย แบล อืม อืมอืม อืม เฮ้ย เฮ้ยเงย อ๋อแย่แล้วล่ะกระเด็นออกมาหมดเลย สองวันนี้ข้าจะไม่ไว้ใจต้องย้ายไปที่อื่นดีกว่านั่นเนี่ย
งั้นที่คนพูดก็เป็นความจริง โดยเฉพาะในป่ามีปีศาจที่ทำเรื่องชั่วร้าย แต่กุหลาบขาวกุหลาบแดง จิตใจที่ดีของพวกเจ้าคงไม่เสียแรงเปล่าหรอกนะ
แต่ว่า
ฮะ ปีศาจที่ทำเรื่องชั่วร้ายใช่ที่เจ้าหมีเคยพูดถึงหรือเปล่านะ
หิมะในป่าเริ่มละลายแล้วข้าต้องรีบกลับไปในป่าเพื่อห้ามปีศาจร้ายไม่ทำเรื่องชั่วร้ายป้องกันไม่ให้มันขโมยของล้ำค่าของข้าไป
ถ้าไปถามผู้เฒ่าในป่าคนนั้น ไม่แน่อาจจะมีข่าวของเจ้าหมีก็ได้นะ แน่นอนข้าอยากจะ เจอเจ้าหมีเหลือเกิน
ซ่อนไว้ที่นี่ดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ข้ายังไม่ไว้ใจต้องหาที่ที่คนมองไม่เห็นนะ ไอ้ยาของล้ำค่าที่สุดของข้าที่แท้ซ่อนไว้ที่ไหนที่จะดีที่สุดนะโถ่เอ้ยซ่อนไว้ไหนดีนะอย่า
<laughs> วันนี้ข้าจะตกปลาตัวใหญ่ให้เจ้าดูแน่นอน
อันตรายมากนะระวังตัวด้วย
เอ้ยจริงๆนะพูดถึงโจโฉโจโฉก็มาแล้วยังเป็นเจ้าโง่คราวก่อนสองคนอีกต่างหากนะ เฮ้ย เฮ้ย
ฮะเป็นตาแก่คนนั้นนี่
ฮะ สวัสดีท่านผู้เฒ่า
เฮ้ยหลีกไปละที่นี่คือที่ตกปลาของข้า แม้แต่ปลาตัวเล็กๆข้าก็ไม่ให้พวกเจ้าหรอก
พูดอะไรกันอ่ะปลาในบ่อเป็นของทุกคนนะ
หยุดพูดเพ้อเจ้อแล้วไปพ้นเดี๋ยวนี้เลยนะไปเลย
อ่ะผู้เฒ่า เจ้าเคยเห็นเจ้าหมีในป่าบ้างไหม รูปร่างมันใหญ่โตแต่ว่าสายตาอ่อนโยนมาก
อ๋อหมีเหรอเจ้าพูดถึงหมีที่สายตาอ่อนโยนมากอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วผู้เฒ่าเจ้ารู้หรือเปล่า
พูดเล่นอะไรนะข้าจะรู้ได้ยังไงพอได้ยินชื่อหมีชื่อนี้ข้าก็อยากจะอาเจียนแล้ว
จริงเหรอ
กุหลาบขาวแต่ถ้านิสัยไม่ดีคนนี้ไม่ว่าจะถามอะไรเขาก็ไม่พูดหรอก
เชอะไปพ้นเลยนะไปเลยไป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 ไม่อยากเห็นหน้าเล่า ไปเลยอ้าวเฮ้ย
อ๋อ
ฮะ
ไม่ได้การแล้ว
เออเออ
เมื่อเฮ้ยเอ้ย
เออเออเฮ้ยเออเฮ้ย
อ๋อ
เออเอ้ยเออเอ้ยเออ
เออรอเดี๋ยวพวกเราจะช่วยเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ
เออ
เออเออเออเอ้ย
เออ เออ ดีมากๆเลย
เมื่อกี้อันตรายมากจริงๆนะผู้เฒ่า
เอ้ยเจ้าตัดเคราที่รักของข้าทิ้งอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ
ต้องขอโทษที่จริงๆแต่ถ้าไม่ตัดมันก็
จริงด้วยไม่อย่างนั้นตอนเนี้ยถ้าก็โดนปลากลืนลงท้องไปแล้ว
หยุดพูดมากได้แล้วเจ้าคนชอบยุ่งเรื่องคนอื่นยังไม่ขอร้องให้เจ้าช่วยสองครั้งแล้วแต่พวกเจ้าเอาเคราสุดที่รักของข้าตัดทิ้งมันน่าโมโหน่าเกินไปเลยเฮ้ย
เอ้ย ฮะเออ เออ
เอ้ย
ไม่พ้นเลยนะ
เออเออเฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยโถ่เอ้ยพวกเจ้ายังไม่ไปอีกข้าจะตัดพวกเจ้าโยนบ่อน้ำนี่ซะเลยนะเฮ้ยมาตัดเคราข้าได้เจ้าพวกนี้
ข้ารู้แล้วพวกเราไปกันเถอะกุหลาบขาวที่ที่จะตกปลาให้ได้เยอะๆยังมีอีกตั้งเยอะ
เออแต่ว่า เออ
เฮ้ย โอ้ ถ้าไม่รีบไปแล้วก็ข้าจะเตะก้นพวกเจ้านะโอ้ยโอ้ยจ้า โอ้เฮ้ยหล่นมาอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยอันตรายอันตรายอันตรายเก็บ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 เฮ้ยทำยังไงดีนั่นเนี่ย
โมโหจะตายอยู่แล้วเป็นเพราะช่วยเขาทำให้ตัวเองเลอะเทอะเปียกกลับมา แต่ถ้าคนนั้นก็แย่มากไม่มีมารยาทสักนิดเลยอะ
ผู้เฒ่าคนนั้น ไม่รู้เรื่องเจ้าหมีจริงๆเหรอ แต่ข้ากลับรู้สึกว่าเขาแกล้งทำเป็นไม่รู้มากกว่า
ฮะ
อะไรเหรอ ฮะเออ
เจ้าดูสิ มันใส่อันมาที่ทำอย่างประณีตที่สุด และขนของมันก็อ่อนนุ่มมากด้วย
จะวางใจ พวกเราสองคนไม่ทำอะไรเจ้าหรอกนะ
แต่ดูมันเหนื่อยมากเลยนะ เจ้าของของเจ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นงั้นเหรอ
งั้นพวกเราไปบอกแม่ก่อนดีกว่านะ
เอองั้นข้าเราอยู่ตรงนี้เองนะ เอ้ย เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะรอเดี๋ยวสิ รอเดี๋ยว ฮะ ฮะเอ๊ะ นี่ขอโทษนะ เอ้ยจะเป็นอะไรไปอ่ะ <laughs>
ขอโทษเจ้าคือ
ไม่ต้องห่วงนะข้าอยู่ใกล้ๆกับที่นี่เอง
ขอบคุณนะเพราะฉันขี่ม้ามาตลอดจนถึงกลางคืนไม่ทันระวังก็เลยเออเออ เออ
เออเออเจ้าเป็นยังไงบ้างขาของเจ้าได้รับบาดเจ็บอะ
ขอโทษนะเจ้าชื่ออะไรอะ
เออข้าชื่อกุหลาบแดงน่ะเออ
อืม
เฮ้ย
กุหลาบแดง
เออเออ ข้าอยู่นี่กุหลาบขาว
ถ้าเจ้าไม่รังเกียจฉันที่บ้านเราก่อนนะ แม่บอกว่าเจ้าได้รับบาดเจ็บระหว่างเดินทางฉันจะไปที่บ้านก่อน
ขอบคุณมากนะแต่ข้าต้องขอโทษจริงๆข้ากำลังรีบ ข้ากำลังตามหาพี่ชายเพราะว่าเขาหายสาบสูญไปขอโทษนะพวกเจ้าเคยเห็นเขาบ้างไหม
อืม ไม่เคยอะ
ไม่เคย
อย่างงั้นเหรอ ถ้างั้นกุหลาบแดงเจ้าดีกับข้าข้าจะไม่ลืมเด็ดขาด
เออเออที่ไหนกันไม่ต้องเกรงใจหรอก
เจ้า
ระวังตัวด้วยนะ เดินทางระวังด้วยนะ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยข้าด้วยเฮ้ยนกกระจอกมันไล่จิกเฮ้ยไม่ใช่นกอินทรีเฮ้ยมันเอาข้าไปแล้วอ่ะ
ฮะ ฮะเฮ้ย เอ๊ะ
แย่แล้ว
ช่วยด้วยเออเออเฮ้ยดึงไว้สิเฮ้ย
เฮ้ย เอ๊ะฮะ
เออละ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 
แย่แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
นั่นสิ
จริงๆแล้วนะแต่เท่าคนนี้ทำไมถึงยุ่งแบบเนี้ย
หยุดพูดมากนะไม่ใช่ความผิดของข้าซะหน่อยนะ
เอ้ยเอ้ย
เสียงเมื่อกี้เป็น กุหลาบแดง
เอ้ย
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยจอดี
กุหลาบแด ง
เฮ้ย
เออ ฮะคนเมื่อกี้นี้นี่
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
เอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะ
โอ๊ยเจ็บจังเลย
จริงสิผู้เฒ่าล่ะ
อ๋อ อ๋อนั่นไงอยู่ที่นั่นนะ
โอ้แย่แล้วไม่เก็บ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 
พ่อเพชรเหรอ
เหมือนที่เจ้าหมีพูดไว้เลยอ่ะ หมีอยู่ที่ไหนอ่ะ
เออข้าจะไปรู้ได้ยังไงมันอยู่ที่ไหนอ่ะโอ้ยเพ่นละ
เอ๊ะรอเดี๋ยวสิเอ๊ะ
นี่อย่าหนีนะ
ตายซะเจ้าตัวยุ่งเกือจะตีเลยเข้ามาสินี่แน่
อ้าย
ไปเลย
เข้ามาละอันตรายระวังนะ
อ๋อเฮ้ย
ในที่สุดก็เจอเจ้าจนได้จะหนีไม่พ้นแล้วล่ะ
เฮ้ยช่วยด้วยอ่ะ
เจ้าหมีเจ้าเป็นหมีตัวนั้นใช่ไหม
อันตรายมากนะพวกเจ้าหลบไปก่อน
เออเออ
ฮะ
เออคนเมื่อกี้นี้
แย่แล้วเขาเข้าใจผิดอ่ะเขาคิดว่าเจ้าหมีเป็นคนร้าย
เดี๋ยวค่ะ อย่ายิงนะที่จริงหมีตัวนี้เป็นเพื่อนกับพวกเราอะ
เจ้าพูดอะไรอ่ะ
เออโอกาสดีนี่แน่
เออ นั่นจะคิดจะทำอะไรอ่ะเออ เออ
ข้าได้พวกเจ้าถูกก้อนหินทับตายยังไงแล้วนี่แน่
อ้า
ฮะ
อีกก้อนหนึ่งนี่นะ
ฮะ
เจ้าหมี
อันตรายอ่ะ
ฮะ
พวกเจ้ารออยู่ที่นี่เข้าใจไหม
ฮะอ๋อ
ฮะเจ้าหมี
เจ้าหมี
คราวนี้ข้าจะทำให้เจ้าเป็นหมูแผ่นเลยนี่แน่
หยุดนะ
อ๋อ
ข้าไม่ยอมให้เจ้าสมหวังหรอกมอบชีวิตมา
เฮ้ยมันน่าโมโหนักนี่นะ
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ตอนนี้แหละจะได้ถอนคำสาปออกจากตัวข้าสักทีนึง
เฮ้ยอะไรกันนะ
โย
เฮ้ยเงย เงย
อ๋อนั่นคือ
นั่นคือของล้ำค่าของเจ้าหมีดีจริงๆเลยเจ้าหมีหาของล้ำค่าของมันเจอแล้ว
ขอบใจเจ้านะกุหลาบขาวกุหลาบแดง ในที่สุดตอนนี้ก็กลับคืนสู่สภาพเดิมของข้าได้แล้ว
ฮะ
พี่
ฮะ
เป็นเพราะข้าแท้ๆทำให้เจ้าเป็นห่วงนะ ข้าออกจากป้อมตามหาของมีค่าของประเทศที่ถูกขโมยออกมาแต่ถูกคำสาปของปีศาจกลายเป็นหมีตัวหนึ่งและยังถูกห้ามไม่ให้แสดงตัวตนที่แท้จริงด้วย
อ๋อที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง
ตอนนี้ข้าไม่ต้องเกรงอะไรอีกแล้วสามารถเปิดเผยตัวได้แล้วข้าก็คือเจ้าชายของประเทศนี้
ฮะ
ฮะ
เอ้ย
เออ
ข้าขอโทษพวกข้าไม่รู้ล่วงเกิน
ขอโทษข้าไม่รู้ล่วงเกินท่าน
ไม่เป็นไร
ท่านแล้ว
แล้ว
หรอกนะ พวกเราพี่น้องได้เจอกันอย่างนี้และยังได้ของล้ำค่ากลับคืนมาทั้งหมดนี้อาศัยความโชคดีของพวกเจ้า กุหลาบขาว จะพูดกับข้าสิ จะเป็นคนที่ในใจข้าคิดถึงที่สุดนะข้าอยากถามเจ้าว่าจะยอมเป็นชายาของข้าหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
อืมกุหลาบแดงข้าก็จะถือโอกาสนี้ขอเจ้าแต่งงานนะ
ฮะ เออเอ้ย